สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปภาพตลาด TFEX รอบวัน และปรับกลยุทธ์เทรด Night Session กันนะครับ วันนี้ครับทิศทางของนำตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่า ปรับตัวได้ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยค่อยๆตีตื้นจาก ที่บวกเสมอตัวคือบวกเล็กน้อยนะครับ เริ่มที่จะบวกดีขึ้นครับล่าสุดเนี่ย SET Index อยู่ที่ 1,697 จุดนะครับ ขยับมาใกล้ๆ 1,700 จุดแล้ว ตอนนี้บวกไปประมาณเกือบ 6 จุดนะครับ ส่วน SET Fifty เนี่ยก็บวกไปเกือบ 6 จุดเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 1,000 กับอีก 22 จุด ก็ถือว่าสัดส่วนเนี่ย SET Fifty บวกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นการฟื้นตัวในหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับ อย่าง กลุ่มธนาคารเนี่ยหลังจากที่มีการ ลดความร้อนแรงไปในช่วงหลายวันที่ผ่านมา เริ่มที่จะกลับมาดูดีขึ้น ครับ ส่วนทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับนี่ญี่ปุ่นวันนี้ปิดทำการนะฮะแล้วก็ฮั่งเส็งวันนี้ฟื้นตัวมาได้ 140 จุด หรือ 0.6% นะครับแล้วก็จีนนี่กลับมาบวกได้เกือบ 1% ครับแล้วก็ อินโดนีเซียบวกมา 0.85% ฟิลิปปินส์ลบไป 1% ก็ดูเหมือนจะ ปรับตัวบวกกันไม่ได้ เยอะมากนะครับ แต่ก็ตัวที่ลบก็จะมีหลักๆ ก็มีแค่ฟิลิปปินส์ครับที่ เคลื่อนไหวในแดนลบ แล้วก็สิงคโปร์ ลบกันเล็กน้อยนะครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์หลังจากที่เมื่อวานนี้ร่วงไปแรงนะครับสำหรับดาวโจนส์วันนี้ก็ ฟิวเจอร์เนี่ยบวกอยู่ประมาณ 244 จุดหรือประมาณ 0.7% NASDAQ 100 ฟิวเจอร์นี่ก็เด้งมาได้ประมาณ 1% นะครับดูเหมือนโทนน่าจะ ดูคลี่คลายลงไปบ้างนะครับสำหรับตอนช่วงบ่ายนี้ นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะฮะแล้วก็ มีการ ถามกันเข้ามาครับ นะครับ ก็ฝากคำถามได้ครับ ในส่วนของ หุ้นที่ส่งผล ต่อดัชนีบ้างนะครับ ว่ามีตัวไหนนะครับ มาดูที่ นับตัวแรกเลยนะครับ ได้แก่ตัวของ AOT นะครับ วันนี้บวกมาได้เกือบบาทหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว KBank BBL นะครับ SCB ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับทำให้ก็ช่วยกันประคับประคองดัชนีให้บวกกลับขึ้นมานะครับ ส่วนวันนี้ตัวที่ฉุดดัชนีนะครับ แม้ว่าไม่อยู่ใน SET 50แต่เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยอย่าง JTS เนี่ย ลงไปฟอร์เลยนะฮะติดฟอร์ลบไปเกือบ 30% หรือว่าลงไป 94 บาท อยู่ที่ 21 บาทนะครับหรือว่า Impact ดัชนีไปประมาณ 4.7 จุดเลยนะครับแต่ว่าก็ Impact กับดัชนีเซ็ตนะครับส่วน SET 50เนี่ยก็จะมีตัวของ InTouch วันนี้ที่ลงมาบาท 60 แต่ InTouch เนี่ยขึ้นเครื่องหมาย XD นะปตท.สผ.ตัว True วันนี้ก็มีการอ่อนตัวเช่นเดียวกันนะครับ มีการปรับฐานลงมา 5 True ค่อนข้างที่จะร้อนแรงในช่วงวันศุกร์ที่แล้วนะครับแต่ก็เริ่มที่จะพักตัวกลับลงมานะครับวันนี้ตัวเล็กๆเนี่ยก็มีหลายตัวที่ฟอร์นะฮะอย่างซิก้าเนี่ยก็ฟอร์เหมือนกันนะครับเล่นกันมาแรงนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของ ภาพทางด้านเทคนิคบ้างนะฮะว่า เป็น แนวโน้มมีตัวไหนบ้างนะครับ มาดูภาพใหญ่ก่อนสำหรับตัวฟิวเจอร์นะครับ S50 Relay H22 เนี่ยเพราะว่ากลับมาดูดีขึ้นเพราะว่าไม่หลุดโซนตรงบริเวณ 1,000 จุดถึง 1,010 จุดก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบ 1,020 ครับแล้วก็ 1,028 แถวๆนั้นนะครับตอนนี้ค่า basis ติดลบอยู่ 4 จุดถือว่าโอเคนะครับถือว่ามุมมองก็ไม่ได้แย่มากนักนะครับส่วน ตัวที่มี volume block trade เยอะเนี่ยก็จะมี True กับ Jasmine True นี่วันนี้ volume ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะฮะเดี๋ยว จะให้ดูนะฮะในส่วนของ volume ตัว True นะครับตัว True เนี่ย วันนี้ True Future นี่ volume หนาแน่นนะครับแล้วก็เป็นตัวนึงที่มีสถานะคงค้างเยอะนะครับโอ้200,000 กว่าสัญญา True นี่พักลงมาที่ 5 บาทนะครับอาจจะมีจังหวะ rebound กลับมาบ้างครับเดี๋ยวต้องลุ้นนะครับ พอยืน 5 บาทได้เนี่ยมันเป็นราคาที่ใกล้ๆ tender ด้วย ก็มีลุ้นที่จะตีกลับนะครับสำหรับตัว True นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวของ Jasmine นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างผันผวน volume block trade เข้ามาเยอะแนวรับบาท 40 ต้องยืนให้อยู่นะครับแต่ว่าสำหรับ JTS ซึ่งเป็นตัวลูกของ Jasmine นี่ก็ฟอร์ไปแล้วนะครับต้อง trading อย่างระมัดระวังนะครับเป็น 2 ตัวที่มี volume block trade เข้ามาเยอะ นะครับ ส่วน หลายตัวนะครับที่ถามเข้ามาเนี่ย PSL ไปต่อไหมเนี่ยผมว่าทรงถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับ แนวโน้มค่าระวังเรือก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับแนวต้านเนี่ย high เดิมของเดือนที่แล้วอยู่ที่19บาท10ชนแล้วดูย่อนะครับต้องตามหน่อยนะครับว่าพรุ่งนี้จะวิ่งต่อหรือเปล่าขึ้นอยู่กับค่าระวังเรือด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับตัวของบ้านปูนี่เริ่มกลับมายืน11บาทได้คือจริงๆหลักๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ sideway แหละแต่พอ เริ่มที่จะกระเตื้องกลับมายืน11บาทได้ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ แนวต้านเนี่ยอยู่ที่แถวๆ11บาท80 earning น่าจะออกมาสวยแหละนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นว่า คือราคาถ่านหินมันก็มีการปรับฐานนะครับมาค่อนข้างแรงนะครับถ้าดูราคาถ่านหินที่นิวคาสเซิลเนี่ยปรับฐานลงมา200แล้วก็เด้งกลับมาที่230เนี่ย ถือว่าสวิงนะครับสำหรับราคาถ่านหิน นะครับที่นิวคาสเซิลนะครับส่วน ตัว TTB นะครับก็ ต้องบอกว่า Fund flow เข้าเนี่ยแบงก์ยังพอ ลุ้นได้อยู่นะครับยังพอลุ้นได้แล้วก็ แนวต้านก็อยู่ที่โซนบาท47และบาท50แล้วนะครับแบงก์เนี่ย TMB ยังขึ้นมาไม่เยอะแล้วก็มีการปรับฐานลงมาผมว่ายังพอที่จะ มีโมเมนตัมหรือว่า trading ไปในเชิงบวกได้นะครับสำหรับตัวของ TMB นะครับแนวรับก็บาท35ยืนได้ก็ยังดูปลอดภัยอยู่นะครับ คือหลักๆเนี่ยให้จับตา fund flow ว่า ต่างชาติเนี่ยพยายามขายล็อกกำไรใน future เนี่ยนะครับมาตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ จันทร์อังคารนะครับ ต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้หลักหมื่นสัญญาทำให้ยอด month to date เนี่ยมันเหลืออยู่ net long อยู่ประมาณ 5,000 กว่าสัญญาถือว่าน้อยนะครับแต่ว่า ถามว่าล็อกกำไรฝั่ง long ออกไปแล้วเนี่ยจะ short ต่อหรือเปล่าเนี่ย ก็คงต้องตามว่ายังไงแต่ว่าด้วยสัญญาณจากหุ้นแล้วเนี่ยนะครับเขายังซื้อสุทธิอยู่หลักพันล้านนะครับยังซื้อต่อเนื่องซึ่ง แน่นอนตรงนี้เองเนี่ยอยากจะให้ อุ่นใจไว้บ้างนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปแต่ว่าการที่จะเห็นขึ้นแรงๆคือต่างชาติซื้อทั้งฟิวเจอร์แล้วซื้อทั้ง ตัวตลาดหุ้นด้วยเนี่ยพร้อมๆกันอาจจะไม่ได้เห็นทำให้การขึ้นแรงๆแบบที่มี magnitude แบบเร่งตัวขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับช่วงก่อนหน้านะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นในเชิง sideway up นั่นเองนะครับเรายังเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็ ตัวเดินเรือที่เราชอบอีกตัวนึงก็จะเป็น TTA นะครับก็ยังมองโอเคยังดูดีอยู่นะครับก็ยืน10 บาทได้ลุ้นไป10บาท50แล้วก็11 บาทนะครับ ครับมาปิดท้ายในส่วนของทองคำครับ ทองคำเนี่ย ระยะสั้นนะครับระยะสั้นเนี่ยคงต้อง ตามในเรื่องของความตึงเครียดระหว่าง รัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับราคาทองเนี่ย price in ไปในระดับหนึ่งแล้วทีนี้มาตรการ sanction ที่จะออกมาหลังจากที่รัสเซียเนี่ยมีการออกกฎหมายรับรองนะครับ ให้รัฐที่จะแยกตัวจากยูเครน2รัฐเนี่ยเป็นรัฐอิสระเนี่ยนะครับแล้วก็ ทำให้น่าจะมีการออกมาตรการ sanction จากทางสหรัฐแล้วก็พันธมิตรในยุโรป เกิดขึ้นในทองคำนี้ก็น่าจะรับรู้ข่าวดีไปพอสมควรละ แนวต้าน 1,915 เหรียญนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่านเนี่ยนะครับ คือจะไม่ยืน 1,900 เนี่ยเราเห็นการย่อตัวแล้วที่ 1,892 ตอนนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีการถอยลงมาได้อีกนะครับแนวรับ10 วันก็แถวๆบริเวณ 1,877 ถึง 1,880 นะครับสำหรับตัวของ Gold Spot นะครับในตอนนี้ ซึ่งเราคงต้อง มีการ ติดตาม อย่าง นับใกล้ชิดเพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คาดเดายากนะครับเราจะ คาดว่าจะเกิดไม่เกิดเนี่ยมันก็คงยากแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องมีการ เตรียมเป็น scenario ไว้ว่าถ้าเกิดเนี่ยทองอาจจะวิ่งขึ้นไป 1,977 เลยนะครับหรือ 2,000 นะถ้าเกิดมีการใช้กำลังการทหารแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้นะก็อาจจะมีการ พักฐานลงมาถ้ามีการเจรจาและยืดเยื้อแต่ว่าขึ้นอยู่ความตึงเครียดด้วยนะครับดังนั้น GO Series H22 เนี่ยอย่าลืมล็อกกำไรแล้วกันนะพอยืดหลุด 1,900 ลงมาก็ต้องมีการปิดลองล็อกกำไรเป็นรอบๆไปก่อนนะครับ นี่ก็ฝากเอาไว้นะครับในกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Online Future ในวันนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ได้ใน การไลฟ์สดในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามแล้วก็ทุกการติดตามด้วยวันนี้สวัสดีครับ